ตอนนี้ผมอยู่ที่ตัวอำเภอแม่สะเรียงนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมมิตรอารีหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี้จะมีร้านขายโจ๊ก
ข่าวดีของคนที่อยู่
ธรรมดา ไม่มีราคาบอกแต่พิเศษ ยี่สิบห้า บาทสงสัยจะขาย ยี่สิบห้า บาทล้วนนะครับ
ใหญ่
ไข่ลวกเจ็ด
เป็นของแปลกนะเขาถ่ายรูปมาเต็มที่ข่าวดีหรือเปล่าไม่รู้นะคะ คนที่อยู่เขาใหญ่ค่ะคุณสรยุทธ์ได้ข่าวว่าปลูกบ้านเนี่ยนะคะ
บรรยากาศสบายๆนะครับจัดแบบ เป็นร้าน
เขาจะไปปล่อยที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เพื่อให้มันกลับคืนสู่ธรรมชาติ
หลายที่แล้วนะมาใส่เขาใหญ่มันไม่เยอะไปเหรอ
โอ้โหดูกรงนี่แบบ
งูเหลือมเหรอ อืม
ต้องไปหาที่ใหญ่ที่สุดมานะคะ
แล้วนี่ผมสงสัยทำไงให้มันสลบอ่ะ
เหรอ
คือถ้ามันมันไม่มันไม่สลบหรือยังไงที่ไปจับอย่างนี้ไม่ได้นะแรงมันนี่นี่นี่ต่อไปท่านี้ครับท่านผู้ชมหน้าฝนจะเห็นท่านี้เป็นท่าฮิตอย่างน้อยก็สองข่าวเนี่ยโอ้โหครับท่านผู้ชมฮะถ้าอย่างนั้นเราไปดูเรื่องอันน่าประทับใจกันหน่อยเมื่อวานนี้นำเสนอภาพแม่กบกับลูกออส
ค่ะ อืม
แม่คนชอบเยอะ
ค่ะ
นะวันนี้มีภาพที่สหรัฐนะครับแมวเนี่ยกับหนูเรารู้กันอยู่นะ
ค่ะ
แล้วถ้าแมวเจอหนูจะต้องมา
hotsia .com พากินโจ๊กที่แม่สะเรียงนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน
นะคะบอกว่าเป็นผู้ชายเป็นข้าราชการบำนาญคนหนึ่งชื่อคุณลาม่ารอคัสเนี่ยนะคะ
นี่ผมกำลังอยู่ที่ร้านโจ๊กนะครับ เรา นั่งเล่น
ต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้ม
ก็มี
อยู่ประมาณสองสัปดาห์ด้วยกัน
พระผ่านมาพอดี
ในสภาพที่ทั่วร่างกายเขียวช้ำเป็นจ้ำๆเลยเพราะว่าถูกผึ้งต่อย
เดี๋ยวมีคนคงจะมาใส่บาตรมาดูที่เขาเตรียมอะไรเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ทำบาดแผล
เรานะฮะ
โอ้ทำไมร้านตัวเอง
นิดหน่อยถ้าอย่างนั้นกลับมาผมปิดท้ายตรงนี้ไปก่อนนะฮะท่านผู้ชมฮะที่เกี่ยวข้องกับวันนี้สิบหกกันยายนเมื่อวานนี้แต่ที่เขาตื่นเต้นเขาไปเจอมะละกอที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
สัพพิติโยวิสันตุสัพพะโรโควินัสสตุ
เอาข้อมูล
อายุวันโนสุขังพลัง
คุณวันทองบอกว่ามะละกอต้นนี้จริงๆปลูกมาตั้งประมาณเกือบปีแล้วนะคะเพิ่งออกลูกมาเป็นชุดแรกในชุดนี้ตอน